โอ้โหบอกมีนาแนบมามีหน้าเฮ็รไหเฮเดให้ก้อนหินอยู่ทุกงจ่านี่ไฟไฟาทายไปสวัสดีนี้มาเจอกับรายการดีนาชาแนลวันนี้ดีนาจะมาเล่นมายากลก้อนหินเป็นจังงดั้นไแม่บังน้ำกันเลยไปเลย ดีน่าจะมาลิ่มมายกกลโดยกัดหินเนาะโดยการนับก้อนหินแต่ละห้องแต่ละห้องให้โม่เพื่อนโมทุกคนเบิงว่าดีน่าจะลิ่มมายกลแบบไหนมาเริ่มกันเลยดีน่าจะนับจากห้องนี้ไปเนะ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, าะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครั้งนี้จะเป็นแปดนับจากครั้งนี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า กเจ็ดแปดฝั่งนี้ก็จะมีแปดส่วนฝั่งนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฝั่งนี้ก็จะเป็นแปดส่วนฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฝั่งนี้ก็จะมีแปดส่วนทางต่างเนาะส่วนทางต่างจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะมีอยู่หก ก้อนหกก้อนแล้ว,วันนี้ดีหน้าจะเอาก้อนหินเอาไว้ห้องนี้แล้วละแล้วก็จะมานับกันเบิงว่าสี่เหลืออยู่แปดก้อนคือเกาววเริ่มจากวันนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดตอนนี้ก็จะเป็นแปดจะนับมาจากฟักนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดที่เก้าจนมาทางฟังนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็มีแปดส่วนฟังนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดแล้ววันนี้ดีหนะ้าจะเอาก้อนหินมาไว้วันนี้ เนาะเรามานับกันเบิงวะยังเหลือแปดคือเกาบอนับจากก้อนนี้เนาะหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้จะเป็นแปดแล้วนับจากฟังนี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดส่วนฟากนี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ฟังนี้ก็จะเป็นแปดฟังนี้แปดฟังนี้แปดฟังนี้แปดละก็ทั้งหมดทั้งข้างแปดหมดเลยหลังจากนั้นดีน่าจะเอาก้อนหินมาวาใส่ตัวน,นี้แล้วมานับกอีกทีนึงนับเริ่มจากตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดนับจากฟังนี้ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้เป็น 8. แปดนะนับจากฟังนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดแล้วมานับจากฟังนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดแล้ววันนี้ทีนี้ดีหน่าจะจับก้อนหินอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาวางใส่กบนนี้เนาะ แล้วสี่มานับกันน้ำกันปากจะเหลือเท่าไหร่เริ่มจากฟังนี้ไปเนาะนับจากตัวนี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้เป็นแปดเนาะแล้วก็นับจากฟังนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้กันยังเป็นแปดอยู่คือเก้านับจากฟังนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ฟันนี้ก็จะเป็นแปดทือเกา 9, นับจากฝันนี้ไปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟันยังยังเป็นแปดแต่ว่าทั้งกะเขายัางเดือดจะสองเม็ดสองก้อนและเขาสีเอาก้อนหินอีกก้อนหนึ่งมาใส่นิหลักก็จะมานับอีกทีหนึง่งว่ายังคืออยู่คือเกาวอยังเป็นแปดคือเกาวอแต่ละห้องแต่ละห้อง นับกันจากตัวนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยังเหลือเป็นแปดฝั่งนี้จะเป็นแปดนับจากตัวนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฝั่งนี้ก็ยังเป็นแปดที่เก้ามาจากตัวนี้เนาะนับจากตัวนี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ฟังนี้กันยังเป็นแปดที่เก้านับจากตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็จะเป็นแปดแต่ว่าก้อนเห็นทั้งต่างของเขายังเหลือแต่ก้อนเดียวแล้ววันนี้ดีนะสีมาใส่ไข่มันมดเลยเนาะมาใส่นี่แล้ววันนี้ดีนะสีมานับให้เบึงว่ามันสีเป็นแปดรือว่ามันสีเพิ่มขึ้นจังใจเบึงน้ำกัน ดิน่าจะนับจากฟังนี้ไปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็ยังเป็นแปดคือเก่าหลังจากนั้นนะคสีนับจากฟังนี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็เป็นแปดและฟังนี้เด็กจะเป็นแปดหรือว่าสีเป็นหลายก็เกา่าหรือว่าสีหลุดลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้ก็ยังเป็นแปดคือเก้า มาฟังนี่จีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟังนี้กันยังเป็นแปดทุกข้างเป็นแปดมาเลยสงสัยบอดีน่าเฮตังใหญ่อ้บอกดีน่าแน่ว่าดีน่าเฮดตังใดเฮให้กก้นหินอยู่ตรงกลางนี้หายไปและทุกขอบของเดียนับวนไปวนมาอังเป็นแปดที่เก่า ใน้มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ดีหน้าไม่เดอ้อสวัสดีบาย